You better love me again. You better love me again.
โอเคครับก็กราบสวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับ Hiano OK นะครับผมแล้ว Hiano ก็อยู่กับเว็บ uplay789 นะครับเป็นเว็บเดียวที่ Hiano เล่นเป็นประจำนะครับผมแล้วตอนนี้ก็อยู่เกม Mahjong Ways 2นะก็อยู่กับช่วงเที่ยงวันนี้นะ ก็เห็นเขาบอกว่า มาจองเวกำลังมาดีมากนะช่วงนี้ก็เลย มาลองจัดสักหน่อยแล้วก็พอดีมีท่านผู้ชมทางบ้านขอมาด้วยนะก็โอเคอะ พร้อมกันเลยนะว่ามันจะมาดีจริงหรือเปล่านะครับคุณดูนะเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่านะไม่ให้เสียเวลาไปฮะนี่ครับมีทุนอยู่ อันนี้698นี่รอยเฮียเล่นได้ก่อนหน้านี้นะเมื่อเช้านะ มาเบท5 บาทเดี๋ยวเราอุ่นเครื่องก่อนนะทุน500พอดีเลยนะ
我等的花都谢了。
อุ่นเครื่องสัก10 รอบก็พอละ ง่วงเลยตื่นเช้าคุณดู
东园一点红。
ก็สำหรับทุกท่านบันไดนะที่เข้ามารับชมคลิปแล้วเฮียก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับคลิปกับช่องของเฮียด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เฮียทำคลิปต่อไปนะแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากเข้าร่วมกลุ่มรักที่ทำของเฮีย เดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะก็แอดกันเข้ามาได้นะฟรีนะผมไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะช่วงนี้ฟรีนะช่วงนี้โปรโมชั่นนะคุณ <laughs> มา ลุยดีกว่าครับลุยกันยาวๆนะ
二条。
มาดูมาจองเวหรือมันจะมาจองเวนนะ <laughs> โอเคเอาแบบ เฮ้ยเฮ้ยเกินโอ้โหเกินแล้วแบบไหนเกิน มา อุ่นเครื่องยังไม่ทันจบเลยมันก็เข้าฟรีมาให้แล้วนะฮะ1 ดอกนะครับดีจริงนะ แล้วเราต้องไปลุ้นอีกว่ามันจะเกลือ หรือเปล่า <laughs> แม่งลุ้นให้เข้ากูต้องมาลุ้นไม่ให้เกลืออีก งามไส้
东园一点红。
4倍，
三条，
6倍，
五条。
10倍，2倍。
东园一点红。
4倍，
三条，
6倍，
五条。
10倍，白板，10倍。
ได้อยู่นะคุณดูนะได้นะ
2倍。
东园一点红。
ดอกนี้โอ้โห175 2ขีดแถวแรกไปแถวแรกโอ้โหกูแถวล่างวะลิ้นพันกันแล้ว เสียดายวะโอเคก็ยังได้มาอีก187 บาทก็ถือว่ายังโอเคนะไม่เกลือนะคนดูนะไม่เกลือแล้วนะแบบนี้นะ เหลืออีก5รอบหมุนนะครับผม
二条。东园一点红。
2倍。
五条。
2倍。
มาจบแล้วครับอุ่นเครื่องก็ เกินคาดนะเดี๋ยวเราต่อกันที่เบส10 บาทเลยเดี๋ยวเฮียโต้50 รอบเลยกันนะ
好歹让我吃一个吧。
ยาวๆนะคุณดูนะลุ้นกันยาวๆนะลุ้นไปด้วยกันเลยนะคุณดูนะ
八万。
ก็สำหรับ
二条。
ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผมที่อยากให้เฮียเล่นเกมไหนของทางค่าย PG นะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะ เดี๋ยวเฮียจะไปจัดให้นะ เพราะว่าช่วงนี้เฮียก็ ตันๆแล้วอ่ะไม่รู้จะเล่นเกมอะไรนะ ก็นานๆทีคนดูจะทักไลน์เข้ามาขอ ให้เล่นเกมนะครับนานๆทีนะย้ำนะนานๆทีเลยนะ
五条。
ก็ขอเข้ามาได้นะครับผมแต่ช่วงนี้เฮียอาจจะเงียบๆหน่อยนะเพราะว่าธุระเยอะนิดนึงนะ เดี๋ยวจบเสร็จธุระทางบ้านแล้วก็อาจจะกลับมาคลึกครื้นกันเหมือนเดิมนะคุณดูนะยังไงอย่าเพิ่งลืมอย่าเพิ่งเบื่อนะผมอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะ
五条。
ติดตามกันแบบนี้ตลอดไปนะครับผม เฮียมีกิจกรรมดีๆจัดให้แน่นอนนะ
八万。
อืม พอขึ้นเบส10 บาทแล้วแม่งเงียบชิบหายเลยคนดู <laughs> เหมือนแบบสมาชิกในกลุ่มบอกไว้นะเวลาเขาขึ้นเบสสูงทีไรแล้วโดนดูดตลอดเลยเหมือนกันเลยครับผมอารมณ์เดียวกันกับผมในตอนเนี้ยขึ้นเบสสูงทีไรชิบหายทีนั้นเลยนะ
两倍两倍
<laughs> ไม่รู้เป็นไรนะอุ้ยดอกนี้
一点红。
แต่คูณไม่เยอะเสียดาย
白
มาจองนี้เป็นเกมที่แบบ
两倍
ผมไม่ค่อยจะถูกโฉลกเท่าไหร่นะคุณดูนะ
八万，两倍，
二条，
三倍，
二条，
两倍，八万，两倍，
五条，二条，
三倍，
三筒，
五倍，两倍，
五条，
两倍，
เฮ้ยยังไง ยังไงยังไง ยังไงวะ โหเลยไปหมดแล้วคนดู เอาหน่อยเอาหน่อยเร็วเร็วมาจองลูกพ่อ แหมเลยไปหมดอีกแล้ว จบแล้วจบแล้วเดี๋ยวขอปั่นสักนิดหนึ่งนะเดี๋ยว
五条，五条，
น่าจะขึ้นเบสสู้เลยนะคุณดูนะเดี๋ยวปั่นดูลายนิดนึงนะ
东园一点红。
ว่าควรจะขึ้นเบสหรือว่าลดเบสดี
八万
การลงทุนมันมีความเสี่ยงนะคุณดูนะ
东园一点红。
两倍，三倍，两倍，红中，两倍，
二条，
三倍，两
ดอกนี้มีไหมมีอีกไหม มีอีกไหม มีอีกไหม ยังดีเว้ยได้ทุนมาต่อหน่อยนิดนึงนะถึงกับลุกขึ้นเลยนะ แต่ว่าได้น้อยนะเบส10เดี๋ยวขึ้นเบส20เลยแล้วกันนะก็ดูนะมา ไปฮะ ไปเดี๋ยวลองปั่นมือดูสักหน่อยแล้วกัน ดวงมันอาจจะเป็นเพราะผมกดนะเพราะว่าผม auto มา50รอบคือเชี่ยมากเลยนะ คือเงียบมากอะ bet 10อะโอเคพอผมปั่นเองก็ มีแตกน้อยมาหน่อยมีแตกนอกมานิดหน่อยนะก็ยังดีนะ มา ไป20ลองปั่นเองดูครับเผื่อฟลุก เฮ้ย เฮ้ยเอาแล้วว่ะ
东园一点红。
两倍。
东园一点红。
两倍。
三筒。
三倍。
东园一点红。
两倍。
哈哈，全中。
เฮ้ย มีอีกไหม
五条。
มีอีกไหม เสียดาย
两倍
ไปดิ ลุ้นแบบเงียบๆนะคุณ
二条。
ถ้าแบบกระตุกตามไปเดี๋ยวมันไม่ลง <laughs> แม่งเกี่ยวกันเปล่าวะคนดู
两倍。
东园一点红。
三倍。
เฮ้ยยังไง
二条。
ยังไง
五条。
ยังไง
两倍。
东园一点红。
三倍。
เดี๋ยวลองออโต้ดูนะคุณดูนะ เมื่อยมือลองออโต้ดูบ้าง
八万。
เฮ้ย ยังไงยังไงอุ้ย ยังไงดอกนี้576ยังไงครับดอกนี้ ได้เวลาเลิกแล้วนะคุณดูนะ น่าจะเลิกเลยดีกว่านะคุณดูนะ พอขอหยุดขอหยุดขอหยุดโอเคขอหยุดดีกว่านะผมกำไร เกือบ900นะครับผมพกทุนมา500นะ ก็ขอหยุดไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะเล่นแบบไม่โลภนะครับผมก็
新来的是。
ได้น้อยดีกว่าเสียนะคุณดูนะ ก็เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ยังใช้ประจำนะ
大家小心，
เล่นแบบไม่โลภนะครับผม
我定牌了。
ก็โอเคครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วชอบนะครับ เฮียก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเปิดทั้งหมดด้วยนะครับเวลาเฮียลงคลิปใหม่ๆ
没事啊，快点打噻。
มันจะได้แจ้งเตือนนะแล้ววันนี้เฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย หวานเจี๊ยบ
嘿嘿，极品哦。